อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนายเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลครับผมโอ้โหมีข่าวคราวของราชาเมสซี่แล้วก็เนย์ม่าร์มาอัปเดตกันหน่อยครับโอ้โหข่าวนี้ต้องบอกว่ามันสะเทือนติ่งเลยนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับซอแววอาจจะเสียเนย์ม่าร์แล้วก็เมสซี่เนี่ยหลังจบฤดูกาลนี้ครับโอ้โห บรรยากาศในทีมมันเสียตอนนี้ดูเหมือนว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับอาจจะปิดฉาก3ประสานแดนหน้าอย่าง MNM อย่างรวดเร็วครับมีข่าวว่าเนย์ม่าร์แล้วก็ราชาเมสซี่อยากอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ครับโอ้โห สื่ออย่างฟุตเมอร์กาโต้ครับบอกว่าเนย์ม่าร์แล้วก็ราชาเมสซี่ตอนนี้กำลังพิจารณาย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงทั้งคู่เลยหลังจบฤดูกาลนี้ครับเพราะว่าตอนนี้เนย์ม่าร์ครับเกิดความบาดหมางขึ้นนะโอ้โหแบบสดๆร้อนๆครับในเกมที่แพ้โมนาโกไป1-3นะครับซึ่งเกมนั้นต้องบอกว่าไม่มีทั้งราชาเมสซี่แล้วก็ประธานเอ็มบัปเป้เลยครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บครับแล้วเนย์ม่าร์คนนี้ครับไปวิจารณ์เพื่อนร่วมทีมอย่างวิตินยากับอูโกเอกิติเก้ครับแล้วหลังจบเกมครับเนย์ม่าร์ไปสร้างความร้อนระอุภายในห้องแต่งตัวอีกครับเดือดเป็นไฟครับ กับลุยกัมโปสอีกคนนะ ขณะเดียวกันครับราชาเมสซี่เองก็กำลังพิจารณาย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงครับหลังหมดสัญญาตอนจบฤดูกาลนี้ แม้ว่าทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองครับตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อต่อสัญญาให้กับราชาเมสซี่ออกไปครับแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ภายในสโมสรตอนนี้ไม่ได้ช่วยโน้มน้าวใจให้เมสซี่เนี่ยอยากจะต่อสัญญาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวของปารีสแซงต์แชร์แมงจะเป็นยังไงแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เนย์ม่าร์เดือดเป็นไฟครับประธานเอ็มบัปเป้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงวันนั้นเขาโพสต์อยู่ว่าให้จับมือแล้วก็สามัคคีกันไว้นะครับส่วนเมสซี่ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบสำหรับอนาคตของเขาจริงๆว่าเขาจะอยู่หรือว่าเขาจะไปนะครับ ต้องมาตามกันแล้วครับ โอ้โหเนย์ม่าร์เมสซี่เอ็มบัปเป้ครับจะเป็นตำนาน MNM หรือเปล่าก็ต้องมาตามจริงๆแล้วนะครับไม่รู้ว่า3คนนี้อีโก้ใครจะเป็นยังไงกันต่อนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม